เดี๋ยวมาดูเลข number กันนะครับ เลขสวยไหม ส่วนมากที่เปิดมาก็มีแต่เลข1นะนำหน้า นะมีแต่เลข1มาเหรียญนี้จะเลข1ไหม เฮ้ย เฮ้ย อ่ะสวัสดีครับผมประสิทธิ์อินดี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่5นะครับเป็นวันที่6ละ เพราะว่าเป็นขณะวันนี้เวลาประมาณสัก 1:56 นะครับ ก็นอนไม่หลับนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดลุ้นเนื้อดีกว่า เป็นลุ้นเนื้อรุ่นของนี่เลยนะครับ รวยเมตตาบารมี 99 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ โอ้ยต้องขออภัย รุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ รุ่นรวยรุ่งเรือง ส่วนรวยเมตตาบารมี 99 นะครับ ก็เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นะเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้ก็เป็นเหรียญเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะเปิดรุ่นรวยรุ่งเรืองนี่นะครับ เป็นเนื้อ 2K นะเนื้อ 2K ลงยา เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆนะ เหรียญนี้ถ้าใครอยากจะได้ค่อยว่ากันนะ โอเคนะครับผม อ้าว มา วันนี้มาดูกันต่อว่าเหรียญ ที่เหลือนะครับ จะมีลงยาสีอะไรบ้าง มีเนื้ออะไรบ้าง ผมจะมาลุ้นเลขลุ้นเนื้อกัน ระหว่างที่ผมเปิดไปนะครับ ใครที่ดูอยู่อยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยไปเป็นสิริมงคลนะ ก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้ไปบูชา มาดูกันเลยนะครับลำดับแรกเลยผมขอเปิดเบอร์นี้ก่อน ผมมีลุ้นเนื้ออยู่เป็น10ลุ้นนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอเปิดเบอร์นี้ก่อนดีกว่า สาธุสาธุสาธุ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ขอให้ได้ขอโดน มาดูกัน โอ้โห เวลานี้นะครับ เวลานี้เวลา เกือบ 2:00 ละมาเคาะกิ่งเงี้ย เขาตื่นกันทั่วบ้านนะ มาไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมอยากจะลุ้นเนื้อเล่น นะครับ เฮ้ย นะครับ ลงยาอะไรเนี่ยนะครับ โอ้โห เป็นลงยาม่วงนะครับผม เป็นเหรียญเล็กลงยาม่วง เป็นเหรียญปกนาคอ่ะ มาดูกันครับพี่ มาดูกันว่าเหรียญจะสวยขนาดไหน มา อ้าว หากล้องก่อนนะทีนี้ พอไลฟ์มาปุ๊บกล้องหาย มาเจอละ นี่ มาดูกันมาซูมกัน นี่น่าจะชัดอยู่นะ นี่เป็นเหรียญปกนาคนะครับ ลงยาม่วง เหมาะสำหรับคนที่เกิด คนที่เกิดวันจันทร์นะ วันจันทร์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของสิริมงคลโชคลาภส่วนคนเกิดวันเสาร์นะครับก็บูชาได้ควบคุมทุกเรื่องนะ ดูเลขครับ159โอ้โห สวยๆเลยนะพี่ สวยๆ159เนาะมาผ่านไปกับอีกกล่องหนึ่งนะเรียงไว้ตรงนี้แหละ มีสีแดงสีน้ำเงินสีม่วง มาอีกรอบครับพี่มาเบอร์ดูเบอร์กันเบอร์12นะโฟกัสไหมกล้อง นี่โฟกัสอยู่มา ชึบฟึบฟึบมาแกะกันเบอร์12นะครับเนี่ย นะ มาครับมาซูมใกล้ๆกัน กล่องนะ เฮ้ย ทองคำจริงว่ะพี่อ่ะ โอ้โห ขอดูก่อนนะครับขอส่องก่อน ไม่รู้เนื้ออะไร น่าเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เนื้อกระไหลทองนะผมคิดว่าหรือเนื้อทองทิพย์ น่าจะเนื้อกระไหลอ่ะมันนั่นดี มาขอดูเลขนะครับ เลข110นะ110ครับโอ้โหเลขสวย เลขสวยเนื้อทองทิพย์นะลงยาสีขาว หน้าปกโอเคสวยครับพี่ เรียงกันละเดี๋ยวผมจะให้ดูครั้งเดียวเลย มาดูกันเหรียญเบอร์ที่5นะ เบอร์ที่5เต็มหน้าโต๊ะแหละวันนี้ ขอแกะ นี่นะครับ ซูมไหมนี่ มาดูกันเลย เนื้อ ขอดูก่อนนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะ น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ขอดูก่อน ความสวย ดูเกล็ดครับ ดูเสียนครับโอ้โห สวยจริงๆมาดูเลขครับเลขสวยกันไหม168ดิ โอ้โห161นะพี่161นะพี่ โอ้ย161นึกว่า168นี่โหงานเข้าเลยนะโอเคพี่สวยๆเหรียญนี้โอ้โหถ้าผู้หญิงนะเอาไปใส่เนี่ย ห้อยคอนะครับคนโดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ มาพี่ มาดูกันต่อไป นี่ดูเป็นกล่องนี้กันบ้างเลข9นะครับเลข9จะ เหรียญจะสวยขนาดไหนเป็นสิริมงคลขนาดไหน วันนี้ไปไวๆผมแกะเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนอยากบูชาแล้วก็ได้รู้นะครับว่าตัวเองจะบูชาสีอะไรถูกโฉลกกับสีอะไรนะผมแกะหมดเลยวันนี้ สีมาเลย เป็นกะไหล เป็นกะไหล เดี๋ยวดูก่อน เป็นเนื้อทองทิพย์นะพี่ เป็นเนื้อทองทิพย์หรือกะไหลทองวะ น่าจะเป็นกะไหลนะพี่ ขอดูชัดๆ ขอดูชัดๆ โอ้โห ดูหน้าหลวงพ่อครับ เหรียญสมบูรณ์แบบมากนะพี่เนี่ยไม่ได้ลงยาแบบเนียนๆเลยเหรียญเนี้ย นะ โอ้โห สวยจริงๆ กล้องผมก็สวยด้วยแหละ ชมกล้องตัวเองตลอด ดูเลข number พี่ อ้าว เลข number ดูชัดๆสิ เลข97เลข97ครับพี่ เลข97ยังสวยอ่ะ ดูสวยจริงๆนะ นี่97ครับพี่ โอ้โห ดูหนุมาน โอ้สุดๆพี่ ยัน เสมารวยรุ่งเรืองนะครับ รุ่นนี้เสมารวยรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองพี่เป็นสิริมงคลต่อร่างกายต่อ ชีวิตต่อโชคชะตานะครับ ต่อครอบครัวด้วย อยากจะมีเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ สวยๆอย่างนี้ไปใส่แขวนคอเป็นสิริมงคลขึ้นหิ้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ยุคนี้ต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะ จะได้ทันตามยุคตามสมัยมาพี่มาดูกันอีกเบอร์หนึ่งนี่เบอร์หนึ่งเลยนะเบอร์หนึ่งจะหนึ่งเหมือนชื่อไหม มาดูกัน ผมอยากจะได้เนื้อซาตินนะตอนนี้ อยากจะได้เนื้อซาตินมาคู่กันกับเหรียญซาตินมากๆเลยนะนี่คือเหรียญซาตินนะครับ เนื้อเขาจะสีแบบออกด้านๆหน่อยนะ มาดูกันพี่ มาดูกันครับ ว่าเป็นเนื้ออะไร ฟืบฟืบ เอ้ย ผมอยากได้เนื้อซาติน ได้เนื้อซาตินเฉยเลยนะโอ้โห ดูก่อนนะครับว่าเนื้ออะไรซาตินเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินหรือว่าเป็นเนื้อทองแดงซาติน มา โอ้โหเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับพี่ อัลปาก้าซาตินหรือเงินซาตินเนี่ยไม่มั่นใจแล้วนะพี่โอ้โหสวยจริงๆนะ สวยมากๆนะครับโอ้ขอบคุณนะครับโอ้ยปากเป็นสิริมงคล ปากผมเนี่ยพูดอะไรชอบได้อันนั้นนะจริงๆ ถือว่าปากผมเนี่ยเป็น พูดแล้วศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะในความรู้สึกผมถ้าผมพูดอะไรปุ๊บมันจะออกมาประมาณนั้นแหละ นะอยากได้อะไรนี่ก็พูดมาปุ๊บว่าสิ่งนั้นก็คล้อยตามมาอย่างว่านะครับเหมือนกันกับไอ้ กฎจักรวาลหรือว่าอะไรก็ตามนะเราอยากได้อะไรเราคิดสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นเนี่ยผมพูดสิ่งไหนก็เป็นสิ่งนั้นเนี่ย นะโอ้โหสวยจริงๆนะพี่ โอ้ แม่ ไม่ต้องส่องกล้องนี่โคตรชัดนะ ดูไฟดิ โอ้โหชัดทะลุขุมขน มาพี่ดูเลขกันพี่ โอ้ยนะครับ168ดิ สวยไหมครับพี่นี่ วัดฐานทหาร เนี่ยห้วยด้วนเนี่ยวัดฐานทหารห้วยด้วน นะนครสวรรค์2563เลข114ครับพี่ เลข114โอ้โหสวยครับพี่เมื่อกี้บ่นอยู่ได้บ่นอยู่ว่าจะได้อยากจะได้คู่กับเหรียญนี้ นะเป็นคู่กัน สุดท้ายได้จริงๆองค์นี้เลขเท่าไหร่อันนี้114เลขเล็ก114องค์ใหญ่326นะครับ326อ่ะโอเค เรียงกันไปพี่มาดูเบอร์กันต่อไปเหรียญนี้หนักๆนั้นเลข2เรามาดูเลข2กันนะพี่ เล็บไม่มีนะ เล็บไม่มีแต่ความพยายามมันสูงนะพี่ นี่ แกะออกไปเลยนะ มาดูกันพี่โอ้โห อึ๊บโอ้ย อ่ะดูแค่นี้ก็พอจะรู้นะพี่น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะผมเดานะอัลปาก้ายาแดง อัลปาก้ายาแดงด้วยเถิดนะครับโอ้โหโอ้โห เอ้ย อย่าว่านะเนื้อเงินนะครับแต่วิ่งเกินน่าจะเป็นกระไหลเงินนะพี่โอ้โหกระไหลเงินยาสีชมพูนะคนที่เกิดวัน อังคารนะครับวันอังคาร วันอังคารสีชมพูเนี่ยโอ้โหได้ไปพกติดตัวและที่สำคัญนะครับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยบูชาสีชมพูนะช่วยในเรื่องของการเงิน นะเดี๋ยวมาดูเลข number กันนะครับเลขสวยไหม ส่วนมากที่เปิดมาก็มีแต่เลข1นะนำหน้า นะมีแต่เลข1มาเหรียญนี้จะเลข1ไหม เฮ้ย เฮ้ย111หรือ110เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียว เฮ้ยพี่110ครับโอ้โห ถ้า111เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุดๆนะครับสวยนะครับอันนี้เนื้อเนี่ยมันทำไม่เหมือนกันวะ ใช่เนี่ยสองอันไม่เหมือนกันอันนี้น่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่เนื้อกระไหลเงิน นะ สีเดียวกันเลยสีชมพูเหมือนกัน นี่นะครับ โอ้ย นะ111กับเลข275นะครับพี่มา ใครอยากจะเอาไปบูชาค่อยว่ากัน มาเปิดเหรียญต่อไปกันเอาเบอร์นี่นะครับเบอร์3เบอร์3แกะแล้วนะ นี่นะครับมาดูเบอร์3กัน โอ้โห บอกได้เลยว่า สุดครับ เฮ้ยเนื้ออะไรเนี่ยซาตินอีกเหรอ โอ้โห เนื้อทองเหลืองซาตินครับพี่ เนื้อทองเหลืองซาตินครับผมโอ้โหตาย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  ดวงอะไรจะขนาดนี้นะครับ ดวงอะไรจะขนาดนี้มีแต่คนอยากได้นะเนื้อซาตินเนี่ยมันดูแล้วมันเก่ามันคลาสสิกพี่ เก่าคลาสสิกเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ย มันสวย มาดูกันต่อไปที่โอ้โหเอามาส่องก่อน โอ้ สวยๆครับสวยอันนี้คือเนื้ออัลปาก้านะครับที่เราเปิดได้ที่แรก เนื้ออัลปาก้าซาติน หรือเนื้อเงินซาตินเนี่ยไม่มั่นใจอยู่เนี่ย นะ เนื้ออัลปาก้าซาตินนั่นแหละนะครับอันนี้คือเนื้อทองเหลืองซาตินหน้าทองทิพย์ซาติน โอ้โหพี่สวยจริงๆคนตามหากันเพียบ มาดูเลขกันครับ ขอให้ได้เลขสวยๆแล้วกัน มา เลขลงท้ายด้วย1 6 1ครับพี่61ครับผม61เป็น7นะโอ้โหสวยจริงๆนะครับผม อ้าวสวยอย่างนี้นี่นะซูมให้ดูชัดๆเลยไหม นี่นะครับเหรียญจริงสวยขนาดไหน นะ โอ้โหจบครับผมจบ มาดูเหรียญต่อไปกันใช้มีดแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วพี่เจ็บมือแล้วครับผม มีแผลแล้ว นี่มากันครับผมมากันครับพี่ มา บารมีหลวงพ่อนะซาตินอีกไหมหรือเนื้อเงิน เป็นเนื้อฮึบฟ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 ึบ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงลงยาชมพูโอ้โหได้คู่กันเลยนะครับ ลงยาชมพูคู่กันเลยนะ นี่นะครับเนื้อทองแดง ดูเลขครับ เลข95นะครับพี่ เลข95สวยๆครับสีชมพูอ่ะสีชมพูคู่กับเหรียญไหนนี่สิครับสีชมพูเวลาเราใส่แขวนนะครับเหรียญไอเนี้ยเป็นเหรียญข้างบนอันนี้เหรียญข้างล่างนะครับโอ้โห คู่กับกระไหลเงินนะโอเคมา ต่อกันครับเหลืออีก4กล่อง มา เอากล่องไหนดี กล่องนี้มา กล่องเลข4นะครับเลข4มาเลข4พี่ มาเลข4แกะใกล้ๆสวยๆไปเลยพี่โอ้โห เฮ้ย เนื้ออะไรอ่ะวิงวิงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนะครับ หน้ากากทองทิพย์เป็นเนื้อ อะไรอ่ะพี่ มาดูกันครับพี่ มาดูกันเลขอะไร เฮ้ยอยู่ตรงนี้ มา เลข301นะครับ301โอ้มีแต่เลขต่ำๆนะพี่ เลขต่ำๆเป็นรายการที่10หรือเปล่า R10 รายการ10หรือเนื้อนวะวะ เนื้อนวะนะพี่เนี่ย นะ เนื้อนวะ คิดว่านะเดี๋ยวผมดูรายการนะน่าจะเป็นเนื้อนวะ มาดูกัน โอ้โหสวยๆจริงพี่ นี่ โอ้โหหน้ากากทอง นะ อันนี้คือเนื้อสตะ ใช่อันนี้คือเนื้อสนวน เนื้อชนวนอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะ ไม่รู้นะ ส่วนอันเนี้ยเป็นเนื้อทองทิพย์ นะ ทองทิพย์ โอ้โหหน้ากากเงินหน้ากากอัปปาก้านี่หน้ากากทองหน้ากากเงินหน้ากากอัปปาก้า นะ3เหรียญ มาดูกันต่อไปยังเหลืออยู่พี่ยังไม่หมด อ่ะ ดูเลข7ดูเลข7ต่อ มาพี่ มา ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนรวยรวย มา เฮ้ยชมพูมาแล้ว ว่าแล้ว เนื้ออัลปาก้าครับเนื้อ อัลปาก้า ซาตินพี่ เนื้ออัลปาก้าซาตินเนื้อเดียวกันกับเหรียญนี้ นะเห็นไหมโอ้ยคู่กันเลยนี่ทีนี้ นะครับได้คู่กันเลย สวยมากๆนะครับผมมาเรามาลุ้นเลขกันเหรียญนี้เลข number 114พี่มาจะเป็น114เหมือนกันไหม อ้าวหลังสวยๆอย่างนี้พี่ ซาตินทั้งนั้นอัลปาก้าซาตินเลข number ใช้กล้องครับผม โอ้โห ลงท้ายด้วย5โอ้โห ผมว่าแล้ว นะถ้าพูดอะไรมาเนี่ย114หรือ115แค่นั้นแหละพี่ โอ้ โอ้ เลขอะไรพี่ มาเปรียบเทียบกันผมว่า115นะเนี่ยซาตินเหมือนกันเนี่ยซาตินเหมือนกันเนื้อเดียวกันเนี่ย อันนี้เลข114 114เป็นอย่างนี้นะพี่114เหรียญนี้เป็นพี่หน่อย115ครับผม เนาะเลข5นะพี่115โอ้โห อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ พระมีตั้งเยอะแยะนะครับแต่อันนี้มาควบคู่กัน114กับ115อ้าว เรียบร้อยครับพี่สาธุสาธุบารมีหลวงพ่อให้ได้เอามาปกปักรักษาคุ้มครองจริงๆนะท่านอยากจะให้เป็นคู่ ใครรับคู่นี้บอกได้นะพี่โอ้โห เหลืออยู่2กล่องนะเหลือ2กล่องมาจะเข้าคู่กันอีกไหม ใครอยากแยกก็แยกได้นะครับ เลข10เขาว่าเบอร์อันนี้เลขกล่องที่10นี่มาดูกันพี่ โอ้ยกล่องนี่ทำไมสีแจ่มจังวะ เนื้อโอ้โห เนื้อทองแดง ลงยาแดงก็พี่ โอ้โหลงยาแดงแบบเลือดนกอะพี่ โอ้โห สุดๆนะครับผมสุดจริงๆนะครับ สุดจริงๆนะ เนื้อทองแดง นะ เนื้อทองแดงลงยาแดงเลข number 122พี่ ใช่ไหม ชิมิ มานะครับเลข number 122ชัดเจนครับพี่ โอ้โห อ้าวเรียบร้อยนะครับ โอ้สีแดง สีแดงเหรียญนี้ต้องคู่กันกับเหรียญนี้ เนื้อทองทิพย์เหมือนกันนะ สององค์นี้คือเนื้อทองทิพย์เหมือนกันนะครับยาแดงเหมือนกันนี่คู่นี้นะครับเรียบร้อยสวยงามเหมาะเจาะ นะเลขนี้41416ส่วนเลขนี้เลขอะไรนะ3 2 2 1 2 2นะ122กับ416เวลาแขวนทำอย่างนี้นะครับอันนี้เหรียญเล็กข้างบนเหรียญนี่ข้างล่าง อย่างสวยนะครับเข้าชุดพอดีเหรียญนี้ โอเคขอบคุณครับผมมาเหรียญสุดท้ายครับ เหรียญสุดท้ายกัน มาดูกันครับผม กับกล่องที่6นะ เหรียญสุดท้ายว่าจะเปิดไม่หมดแต่อดใจไม่ไหว นะในเรื่องของการลุ้นเนื้อลุ้นอะไรเงี้ยนะครับมันสนุกดีสนุกตรงนี้แหละ สีทองทองครับพี่น่าจะเป็นสีเหลืองนะ ยาเหลืองคนที่เกิดวัน จันทร์นะวันจันทร์นะ เป็นเนื้อทอง เหลืองอลามนะพี่ เนื้อทองทิพย์นะ เนื้อทองทิพย์ลงยาเหลือง นะลงยาเหลืองทองทิพย์ลงยาเหลืองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเลข number อะไร โอ้โห สวยสุดๆนะเหรียญนี้ ฟึบ นี่นะครับเนื้อทองทิพย์ เลข number อ้าว เลข number อยู่ไหนอะ โอ้โหเห็นแล้วนะครับเลข number 2หลัก เลข number นี่นะครับอะไรเนี่ย เห็นไหมครับผม เลข number 23ครับพี่ นะ23ครับผม โอ้โหเหรียญนี้เหลืองอลามเลยมา โอ้โหดูชัดๆนะพี่ นี่ลองคิดดูพี่เอาไปใส่กรอบนะแล้วก็แขวนคอนะเหรียญอย่างนี้สีอย่างนี้ โอ้โหสิริมงคลสาธุสาธุนะ ข้างหน้าเขียนว่ากอทอกระไหลทองว่ะ เป็นกระไหลทองครับพี่ผมว่าแล้วทำไมวิงวิงนะครับเป็นกระไหลทองลงยาเหลืองนะครับรายการพิเศษหายากนะพี่ อ่ะโอเคจบลงไปนะครับพี่กับการเปิดลุ้นเนื้อเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะว่าได้สีอะไรบ้าง มาดูกันเดี๋ยวผมเรียงให้ดูก่อน โอ้โหนะครับเรียบร้อยอันนี้นะครับคือชุดนี้เลยเข้าเซตเข้าสีเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมทำคลิปการเปิดวัตถุมงคลให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับโปรดช่วยรักษาคุ้มครองนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะสำหรับวันนี้ผมประสินนะครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม